แค่เสียงไวโอลินกรี๊ดกรี๊ดก็ทำให้ใครหลายคนไม่กล้าอาบน้ำคนเดียวอีกเลย วันนี้น้องเมมจะพาย้อนกลับไปดูหนังที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์วงการสยองขวัญกับวันนี้มีอดีตค่ะ วันนี้มีอดีต ในวันที่ สิบหก มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสาม หรือคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ภาพยนตร์เรื่อง Psycho ของผู้กำกับชื่อก้องโลก อัลเฟรด ฮิตช์ค็อก ได้เปิดฉายรอบปฐมทัศน์ครั้งแรกที่นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา หนังเล่าเรื่องหญิงสาวที่หลบหนีมาพักในโรงแรมเล็กๆ ก่อนจะพบกับเหตุการณ์ชวนช็อก โดยมีนอร์แมนเบสเจ้าของโรงแรมผู้มีความลับสยอง ฉากมีดแทงในห้องอาบน้ำกลายเป็นภาพจำของวงการหนัง และเทคนิคการตัดต่อเสียงและมุมกล้อง ก็กลายเป็นแบบเรียนของหนังระทึกขวัญไปตลอดกาล Psycho ไม่ใช่แค่หนังทำเงิน แต่ยังปฏิวัติแนวการเล่าเรื่องในยุคนั้น ทั้งการฆ่าตัวละครเอกตั้งแต่กลางเรื่อง และความซับซ้อนของจิตวิทยาตัวละครทำให้ผู้สร้างภาพยนตร์ได้มีความกล้าที่จะกล้าลองวิธีการเล่าใหม่ๆ ตัวเอกไม่ต้องอยู่จนจบเรื่องหรือ happy ending เสมอไป และเราคงไม่มีหนังแนว thriller หลอนประสาทให้ลุ้นกันแบบทุกวันนี้แน่ๆ รู้อดีตต่อยอดอนาคต เพราะเสียงกรี๊ดในอดีตอาจกลายเป็นแรงบันดาลใจของผู้กำกับในวันพรุ่งนี้ค่ะ ถ้าดูจนถึงตรงนี้แล้วยังใจร้ายไม่กดไลค์ให้รายการวันนี้มีอดีตและน้องเมม ตอนอาบน้ำก็ระวังหน่อยล่ะ แฮ่บาย